สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young@Heart Show ค่ะวันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาติดตามนะคะว่าถ้าถูกงูกัดแล้วเนี่ยควรจะปฐมพยาบาลอย่างไร เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กเวลาโดนงูกัดเนี่ยเอาปากดูดพิษจริงหรือเปล่านะคะเป็นการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องหรือไม่วิธีที่ถูกต้องต้องทำอย่างไรนะคะพูดคุยกันค่ะกับทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุชัย สุเทพารักษ์ที่ปรึกษาฝ่ายบริการและวิจัยคลินิกสถานเสาวภาสภากาชาดไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะถ้าพูดถึงงูนี่เห็นเขาบอกว่าจริงๆแล้วพิษงูเนี่ยมันก็มีหลากหลายอีกด้วยใช่ไหมคะ
คือในน้ำพิษของงูเนี่ยแต่มักจะมีพิษมากกว่าหนึ่งชนิด
ค่ะ
แต่ว่าพิษงูที่เด่นๆในโลกนี้ก็แบ่งเป็น2อย่างคือ
ค่ะ
พิษต่อระบบประสาทกับพิษต่อระบบเลือด
ค่ะ
คราวนี้ผมแยกฟังว่าคำว่าพิษต่อระบบประสาทหมายความว่ายังไงพิษต่อระบบประสาทในที่นี้ไม่แปลว่าทำให้ทำลายสมองสมองตีบเลือดออกไม่ใช่สมองอย่างนั้นนะครับ พิษต่อระบบประสาทในที่นี้คือทำให้เป็นอัมพาต
อืม
อัมพาตคือว่าตัวพิษงูเนี่ยมันจะทำให้ประสาทของเราเนี่ยสั่งงานกล้ามเนื้อไม่ได้คนไข้เนี่ยรู้ตัวไม่หมดสติอะไรแต่ขยับแขนขาไม่ได้ที่สำคัญคือหายใจไม่ได้
ค่ะ ค่ะ แม้กระทั่งการกระเพื่อมของหน้าอกการหายใจก็ไม่ได้เหรอ
การหายใจก็ต้องใช้กล้ามเนื้อแต่ตัวเนี้ยพิษงูเนี่ยก็ไปกั้นตรงนั้นเหมือนกัน
ค่ะ
กั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็หายใจไม่ออกผู้ป่วยที่ผิดถูกงูพิษระบบประสาทกัดเนี่ยจะเสียชีวิตได้ง่าย
ก็จากการหายใจไม่ออก
ใช่ครับงูตระกูลนี้ของบ้านเราคืองูเห่า
อ๋องูเห่า
งูจงอาง
ค่ะ
งูสามเหลี่ยม
ค่ะ
อะไรอาจจะได้ยินชื่อ
เคยได้ยินค่ะ
แล้วก็งูทับสมิงคลา
เคยได้ยิน
อันนี้ก็อาจจะได้ยินชื่อนะครับสี่ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ของบ้านเราที่เป็นพิษต่อระบบประสาท
อืม
กัดและหยุดหายใจได้แล้วก็ชอบให้คนทั่วไปจำง่ายๆว่าสี่ตัวนี้เราเรียกจงเห่าสามคลา
ค่ะ ค่ะ อ๋อจงเห่าสามคลา
ครับในหนึ่งกลุ่ม
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็พิษต่อระบบเลือดกลุ่มนี้เจอเยอะ
ค่ะ
เยอะกว่ากลุ่มประสาท
ค่ะ
นะครับบ้านเรากลุ่มนี้ก็มี3ตัว
ค่ะ
งูแมวเซา
อืม
งูกะปะ
ค่ะ
งูเขียวหางไหม
ค่ะอ๋อเขียวหางไหม
นะครับเขาพิษต่อระบบเลือดในที่นี้ มันทำให้เลือดออกง่าย
อืม
ทำให้เลือดออกผิดปกตินะครับมีแผลก็เลือดก็ไม่หยุด
ค่ะ
หรือว่าไม่มีแผลก็มีเลือดออกมาได้เช่นเลือดออกในกระเพาะอาหาร
อ๋อไปออกในร่างกายข้างใน
ก็ได้หรือเลือดออกในสมองเป็นก้อนเลือดในสมองนะครับ
โอ้ค่ะ
ก็อาจฟังก็รุนแรงถึงชีวิตได้เหมือนกันแต่ในกลุ่มหลังเนี่ยความรุนแรงจะน้อยกว่าเทียบกลุ่มประสาทที่มันหยุดหายใจแล้วก็ตายแป๊บเดียวแล้วก็ตายแล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับถามว่างูอะไรกัดเยอะสุดในประเทศไทยคำตอบคืองูเขียวหางไหม้
โดนเราโดนกัดเยอะสุด
เยอะที่สุดครับลองมาน่าเป็นงูกะปะ
ค่ะ
สองตัวนี้เป็นตัวหลักเลยของบ้านเรา ก็ว่าดีหรือไม่ดีก็ดีอย่างคือว่ามันเป็นงูระบบเลือด รุนแรงไหมก็รุนแรงแต่มีเวลาให้หมอรักษาไม่ใช่กัดปุ๊บเสียชีวิตปั๊บไม่ใช่
อืม ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นระบบเลือดก็จะมีเวลา
โอ้มีเวลานานหลายชั่วโมงเลย
สัก หลายชั่วโมงสักเท่าไหร่
5-6 ชั่วโมงเลยหรือบางคนนะฮะกัดไปอีก3วันนะถึงจะมีเลือดออกก็มีงูประสาทที่ต้องระวังก็คืออย่างที่ดูในหนังหลายหนังตาง่วงนอนอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค อ้าว หนังตาตก
คุณพิธีกรเก่งมากเลยจริงๆเขาไม่ได้ง่วงนอนเขาหนังตาตกเขาไม่ได้ง่วงแต่เขาลืมตาไม่ขึ้น
ค่ะ มันแบบอื
เขาบังคับหนังตาตัวเองไม่ได้
ม ค่ะ
คือเวลาพวกนี้เวลาเริ่มมีอัมพาตเนี่ยมันจะเริ่มมีอัมพาตจากกล้ามเนื้อมัดเล็กก่อน
เช่นหนังตา
ก่อนจะหนังตาก่อนแล้วค่อยลามไปกลืนลำบากเสียงอ้อแอ้ขยับแขนขาไม่ได้หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกนี่สุดท้ายละ
ก็ใกล้ๆใช่ครับเกือบ น่าจะเป็นระยะหลังๆมันละถามว่าการหมุนที่เกิดขึ้นเร็วไหมโดยทั่วไปนะประมาณเป็นชั่วโมง
อืม
ไม่ใช่กัดงูกัดไม่ใช่งูเห่ากัดปุ๊บอีก4 นาทีล้มไป นอนแน่นิ่งหมดไม่ใช่
ประมาณสักชั่วโมง
เป็นชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงมีเวลาพอสมควรที่จะมาหาหมอ
อือฮึ ค่ะ
จากนั้นตาตกไปถึงหยุดหายใจอันนี้บอกยากว่าคนแต่คนความเร็วไม่เท่ากัน
อ๋อหมายถึงว่า ตั้งแต่กัดกว่าจะหนังตาตกเนี่ยอาจจะชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงแต่หนังตาตกแล้วจนถึงไม่หายใจเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
อืม
จากหยุดหายใจจนเสียชีวิตอันนี้ประมาณ 4-8 นาที
โอ้ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเริ่มมีหนังตาตกนี่แปลว่าโอ้โห
ไม่ได้ละ
รุนแรงสุดๆแล้วต้องรีบมาหาหมอแล้วอย่างไรก็ตามก็มีข้อยกเว้นเช่นเวลางูเห่าหรืองูพวกงูพิษกัดเด็กตัวเล็ก มันไม่ได้ปล่อยพิษระดับเยาวชน มันก็ปล่อยพิษเข้ากัดผู้ใหญ่แล้วละ
<laughs> มันก็ อืม
ฉะนั้นเทียบไปแล้วเด็กก็ได้รับพิษจำนวนมากกว่าถ้าเทียบต่อน้ำหนักตัวนั้นเด็กเล็กจะมีอาการไวกว่าผู้ใหญ่เช่นครึ่งชั่วโมงก็น่ากลัวละฉะนั้นงูพิษในบ้านเราที่มีงูพิษที่มีปัญหาในบ้านเราเป็นงูพิษที่มีพิษเยอะๆในบ้านเรามีอยู่7ตัวนี่
ค่ะ
นะจงเห่าสามคาแมวเซากับปากเขียวหางไหมผมพูดแต่คล่องๆเลยพูดบ่อย
อืม ค่ะ <laughs>
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่โชคดีมากเรื่องเกี่ยวกับงูกัดนะครับผมเป็นหมอทางรักษาเรื่องงูกัดบ่อยเหมือนกันเนี่ยเราไม่ค่อยมีคนไข้เสียชีวิตจากงูกัดนะฮะ
อืม
น้อยมากในปีหนึ่งปีหนึ่งไม่ถึง10ราย
ค่ะเขาบอกว่าถ้าโดนกัดเนี่ยอย่าขยับร่างกายเยอะเดี๋ยวพิษจะวิ่งเร็วขึ้น
โอเคครับ ก็ถูกส่วนหนึ่ง คือพิษงูกัดแล้วมันก็ถูกกัดตรงนี้
ค่ะ
กลายเป็นเรื่องคือว่ามันต้องดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด
ค่ะ
แล้วก็กระจายไปทั้งร่างกายฉะนั้นถ้าบอกตรงนี้มันช้าๆหน่อยมันก็อาการก็ช้าหน่อยก็ถูก ฉะนั้นวิธี ที่บอกว่าทำไงให้มันช้าตรงนี้นะครับ
ค่ะ
การที่จะทำให้มันเร็วคือการไปขยับไปบ่อยๆถูกต้องนะฮะมันการไปขยับไปเยื่อนมันเนี่ย อาจจะทำให้การดูดซึมพิษจากจุดที่ถูกกัดเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วขึ้น
ค่ะ
พยายามเคลื่อนไหวบริเวณหรือจุดที่โดนกัด ให้น้อยสุดเท่าที่จำเป็นนั่นคือข้อที่1นะครับข้อที่2ไอ้แผลที่ถูกกัดเนี่ยล้างน้ำได้
อืม ค่ะ ค่ะ
น้ำเปล่าธรรมดาได้นะครับต่อไปชอบพูดกันก็คือขันชะเนาะการขันชะเนาะไม่ช่วยลดความเร็วของการที่พิษงูเข้าสู่กระแสเลือดและนอกจากนั้นแล้วบางในผู้ป่วยหลายคนที่ทำขันชะเนาะไม่เป็นผูกเข้าไปแรงๆเนี่ยบางทีมันภาษาหมอคือตัดทำให้เลือดได้ไปเลี้ยงเนื้อตายแทนอีกอันตรายกว่าอันตรายจากเนื้อตายมากกว่าฉะนั้นก็เลยว่าเราไม่จำเป็นจริงอย่าไปขันชะเนาะมันวิธีอื่นมีเช่นการพันผ้าแบบ
อืม ค่ะ
ใครเคยเห็นประเภทเฝือกอ่อนไหมฮะ ที่เขาเอาไม้มา
ล็อกเอาไว้แล้วพัน
เวลาคน มีไม้ทำนั้นได้ครับ
ลดการขยับ
แล้วการขยับแล้วก็จะกระจายแรงที่กดลงไปมันจะเป็นรัดที่เดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จะทำให้หลอดเลือดแดงไม่ไปเลี้ยงมันลดความรุนแรงได้เพราะฉะนั้นลดอาการเนื้อตายได้ด้วยนั่นก็เป็นอันที่3ที่ทำได้ก็คือว่าพันผ้าผู้ที่เป็นแบบยางยืดแล้วก็พันมีไม้ดามไว้ถ้าทำได้
ค่ะ ค่ะ
ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอันที่4ก็คือรีบมาหาหมอให้เร็วที่สุด
ค่ะค่ะ
ถามว่าหมอที่ไหนต้องโรงพยาบาลใหญ่ไหมไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ ประเทศไทยมีหลายโรงพยาบาลเรามี เซรุ่มแก้พิษงูกระจายอยู่ค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นไปโรงพยาบาลถึงโรงพยาบาลนั้นไม่มีเขาก็
อืม
เดี๋ยวนั้นถึงหมอกันละแล้วคุณหมอเขาก็ต่อไปได้ว่าจะทำไงต่อนะครับการไปหาหมอเกี่ยวกับพวกงูพิษระบบเลือดเนี่ย
ค่ะ
เรามีการเจาะเลือดตรวจ
ค่ะ
เพื่อที่บอกได้ว่าตอนนั้นการแข็งตัวของเลือดผิดปกติหรือยัง
ค่ะ
ถ้ามันผิดปกติเราถึงจะให้
อ๋อต้องรอเวลาอีก
เซรุ่ม แก้พิษงูถ้าไม่ผิดปกติเหมือนปกติก็เฝ้าดูไปครบ3วันก็น่าจะพอแล้ว
คุณผู้ชมเข้าใจกันในเบื้องต้นแล้วนะคะสำหรับเรื่องของงูพิษค่ะก็แบ่งเป็นทั้งระบบประสาทและก็ระบบเลือดนะคะจะได้ปฐมพยาบาลกันได้อย่างถูกต้องแต่สำคัญที่สุดก็พูดเหมือนเดิมนะคะหาคุณหมอให้เร็วที่สุดนั่นเองวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ขอบคุณครับ